And mouse goes,
<laughs> คุณเสือและฝากมาก็ได้ฮะ
cow goes moo, and frog goes
แก้ว ทักทายกันด้วยจ้าวันนี้ทักทายสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าทุกท่านกันเลยครับผม สวัสดีคุณเอกชัยกันด้วยฮะ กรุงเทพชัดเจนดีครับผมขอบคุณมากมายกันด้วยฮะ
But there's one sound that no one knows.
สวัสดีค่ะคนสวยกันทะลักรายงานตัวค่ะรักนะดีเจ พี่เอกค่ะ <laughs> FC พี่เอกใช่ไหม ทักทายกันด้วยครับผมขอบคุณมากมายกันฮะ เยอะเยอะ คุณหันชัดเจนขอบคุณมากมายครับผม จากช่างออฟเบอร์เทอร์โบเล็กกันด้วยฮะ เฮ้เฮ้ งานเก่าใช่ไหมครับถูกต้องแล้วครับผมเราเอาวิดีโอตรงนี้เราเข้ามาไลฟ์สดเฉยๆฮะ วันนี้เราอยู่กับทีมงานครับผมวันนี้ขออ่านรายชื่อผู้สนับสนุนรายการก่อนเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เราอยู่กับทีมงานคาแดนครับผม รับติดตั้งถุงลมไฮดรอลิกกันนะฮะบริหารงานโดยพี่หมูกันนะฮะขอบคุณ บาสออโต้ช็อปครับผมจำหน่ายเครื่องเสียงติดรถยนต์ทั้งปีกและส่งก็ได้ครับผมบริหารงานโดยเสี่ยบาสก็ได้ฮะขอบคุณช่างเล็กเถาหยวนก็ได้ครับผมรับสักคิ้วสักปากแก้คิ้วแก้ทรงลบคิ้วจี้ไฟก็ได้ครับผมในเกาะไต้หวันของเรานี่เนาะขอบคุณประกันรถประกันชีวิตโมจิพรบประกันรถยนต์ครับผมชั้น1 2 3กว่า30บริษัทเช็คเบี้ยฟรีก็ได้ฮะ ขอบคุณอูเลือลุ่งเรืองยนต์คุณหานก็ได้ครับผม ศูนย์เปลี่ยนถ่ายและซ่อมบำรุงฮะบริหารงานโดยช่างชาก็ได้ครับผม ขอบคุณทีมงานสี่แควเลสซิ่งขับครับผมโดยท่านนิทัศน์จอนเด็ดกันด้วยเนาะ